เพลินพุงวันนี้ครับจะพาไปกินบุฟเฟ่ปู king crab ไม่อั้นซีฟู้ดจัดเต็ม และเมนูอื่นอีกกับ Sunday Brunch ที่มีแต่ของน่ากิน จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
วันนี้ผมจะพามากินบุฟเฟ่อาหารโรงแรมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนอยู่แยกพระรามเก้านี่เอง เดี๋ยวผมพามาดูลายอาหารที่นี่ครับกับ
Sunday Brunch
มาโซนแรกเลยครับผมมันตั้งเป็นเด่นสง่าเลย นี่คือโซนอาหารซีฟู้ดแบบ on ice จะมีกั้ง มี king crab นะครับผมมีหอยหวานหอยแมงภู่หอยนางรมฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพวกแซลมอนสมุนไพรเป็นแบบเหมือนลมควัน ก็จะมีพวกสลัดนะครับผมต่างๆ ข้างหลังเรามีเป็ดปักกิ่ง มีหมูหัน มีหมูกรอบฮ่องกง เดี๋ยวไปดูกันรายอาหารเขาเยอะนะ เราซัดเลยนะ เราสายหมูกรอบนะ แล้วดูหมูกรอบดิ ดูดิ ดูดิผมหมูหัน หมูหันนี่อ่า เป็ดปักกิ่ง ส่วนฝั่งนี้ครับผมจะเป็นเป็ดย่าง และฝั่งนี้ครับผมเป็นข้าวซอย ใครสายอาหารเหนือนะ ก็จะมีข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยไก่นะครับผม เรามาทั้งทีเรากินอย่างนิดอย่างหน่อยแต่เอาให้ครบนะ เนื้อเขาชิ้นใหญ่ไปนะผมว่า โอ้โห ขอเนื้อสองชิ้นพอ เต็มแล้ว ผมขอดูข้าวซอยไก่บ้างโอ้ย น่ากินจัด โซนนี้ก็จะเป็นโซนพวก Parma ham เป็นพวกที่กินกับชีส เป็นอกเป็ดนะครับผม และนี่เลยซาซิมิ เออ มีแซลมอน มีหมึกทาโกะ มีไข่หวาน มีทูน่าให้เลือกกินนะครับผมกินไม่อั้นเลย ใครจะกินเท่าไหร่ก็กินเลยนะ และนี่ครับผมนี่เป็นโซนซาซิมิครับพี่ครับอันนี้เราสามารถสั่งให้ทำได้ใช่ไหมครับ อ่า นี่คือสามารถสั่งให้พี่เขาทำซาซิมิให้ได้นะครับผม จะมีอะไรบ้างครับ มีแซลมอน มีหมึกทาโกะ แล้วก็มีทูน่า หอยปีกนกครับผม อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนซูชิ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นซูชิปลาไหล เอาทูน่าแล้วก็หมึกทาโกะให้หน่อยครับ คือถ้าใครไม่ชอบตักเองให้พี่เขาจัดก็ได้นะครับผม เอาละเรียบร้อยขอบคุณครับ ครับผมนี่ทุกคนน่ากินไหมสายแบบปลาดิบนะ ดูทูน่าดิ มาโซนนี้ผมโซนนี้จะเป็นทาโกยากิแล้วก็พิซซ่า และอันนี้ผมเป็นโซนพาสต้าที่สามารถสั่งพี่เขาได้เลยอ่าสั่งเลยแล้วกันทุกคนเอาเส้นดำพริกกระเทียมพริกไทยดำไหมครับ
มีค่ะเป็นโอริโอ
อ่าได้ครับงั้นตัว lobster เอาเป็นนี่ครับ
ได้
ปริมาณไม่ต้องเยอะมากนะครับไปทุกคนเราสามารถสั่งให้พี่เขาได้พี่ก็จะทำให้แล้วเราก็รอกินที่โต๊ะได้เลยทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาหารปรุงสุกนะหามาดูดีกว่า ก็จะมีข้าวผัดปูด้วยทุกคน กุ้งทอดซอสมะขามวูน่ากิน แล้วก็จะมีหุ้ยอันนี้คืออะไรอะ poached egg เหรอ เป็นซอส Hollandaise ครับผม ลองดูแล้วกันผมไม่เคยกินเหมือนกันนะ ก็ยังมีแกงต่างๆ มีสตูเนื้อ หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับผม แล้วก็มันทอด แล้วก็มีของทอดต่างๆ อืม เอาล่ะ และนี่เป็นโซนของหวานทุกคน บอกเลยของหวานน่ากินมาก ก็จะมีเค้ก มีวุ้ยสารพัดอะทุกคน มีขนมผลไม้ กมีโหผมบอกไม่ถูกเหมือนกันอธิบายไม่ถูกให้ภาพมันเล่าไปแล้วกันทุกคนแล้วก็จะมีฝั่งไอติมด้วยนะครับผมใครสายของหวานนะบอกเลยมาโรงแรมนี้ไม่พลาดแน่นอนใครอยากจะตบท้ายด้วยผลไม้นี่ก็มีนะผลไม้ตามฤดูเลยใครจะมากินก็ลองมากินกันได้นะและนี่จะเป็นโซน outdoor ที่เราสามารถมาตักได้นะก็จะมีพวกแซลมอนเวลลิงตันมีซี่โครงหมูบาร์บีคิวแล้วก็สเต็กเนื้อโทโมฮอคอันนี้เราสามารถยกทั้งขาได้เลยไหมดูเนื้อดิหูแบบใหญ่มากทุกคนเรายกทั้ง rack นี้เลยไหม ถ้ากินหมดก็มาได้นะฝั่งนี้จะเป็นหมูสเต๊ะไก่สเต๊ะนะครับผมแล้วก็ต้มยำทั้งหลายแหล่และโซนนี้ครับใครถนัดอาหารไทยก็มีโซนอาหารไทยมีตำไทยตำปูปลาร้ามียำต่างๆและฝั่งนี้เลยจะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวเขายกเรือมาไว้เลยนะครับผมสวัสดีครับผมเอาชุดหนึ่งครับเอาเส้นอะไรเอาเส้นเล็กครับนี่ได้แล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวก็จะมีเนื้อตุ๋นมีลูกชิ้นให้ด้วยน่ากินมากและโซนนี้ผมเป็นโซนบาร์บีคิวเราสามารถหยิบอาหารสดเนี่ยให้เขาปิ้งได้เป็นโซนปิ้งนี่หมึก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 เอาหมึกทักตัวหนึ่งกุ้งอ่าตัวใหญ่ๆนะใหญ่นะมีกุ้งเผาด้วยทุกคนกินไม่อั้นเอาเอาดิแล้วเดี๋ยวให้ทางเชฟเขาปิ้งให้นะครับผมรบกวนด้วยครับ ถึงเวลากินแล้วทุกคนไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหนก่อนเลยแล้วกันคือมันเยอะมากเราตักมาแบบด้วยความคนหิวไงทุกคนมันยังมีเยอะนะคือเราตักมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอันนี้ผมเล็งมาตั้งแต่แรกเลย หมูกรอบฮ่องกงทุกคนหนังมันจะแบบบางๆเนื้อจะแบบ ตุยๆหนาๆหน่อย ฟังเสียงฟังเสียงเดี๋ยวไม่ชัด หมูกรอบสไตล์ฮ่องกงเนี่ยบอกเลยโคตรดีมากินแค่หมูกรอบก็คุ้มแล้วทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็น หมูหันหมูหันซึ่งเขาจะเสิร์ฟแบบเป็นเนื้อแล้วก็มีหนังกินได้นะ เป็ดโดยปกติเขาจะมีซอสทุกคนแต่เราไม่ได้หยิบมาเพราะฉะนั้นเราก็กินอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแป้งห่อหนังเป็ดแต่อันนี้เป็นเป็ดห่อแป้ง อืมเป็ดดีมากเขาคลีนมากอันนี้คือออเดิร์ฟออเดิร์ฟเริ่มต้นมากันที่ซีฟู้ดดีกว่าทุกคนอืมนี่เลย oyster หรือว่าหอยนางรมอย่างที่เราคุ้นเคยนะครับผมตัวค่อนข้างดี เรานี่เลยหอมเจียวหอมเจียวน้ำจิ้มซีฟู้ดครับทุกคน อุ้ยกระถินสักเล็กน้อยนี่โหเป็นไง อืมหอยนางรมหวานมากผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้หอยนางรมอะไรอ่ะมันรู้สึกว่ามันสดแล้วมันแบบมันมีรสชาติแบบทะเลทะเล fresh fresh น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเปรี้ยวๆมาตัดอ่ะอุ้ยหอยนางรมดีมากหวานหวานเจี๊ยบเลยทุกคนอยากจะกินแต่หอยนางรมเอาจริงๆ <laughs> เราต้องกินให้ครบนี่ดีกว่านี่เป็นกั้งครับผมเป็นกั้ง on ice นะทุกคนนี่คือตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเราก็กินไปหลายๆตัวเลยจะกินกี่ตัวก็ได้สิบตัวยี่สิบตัว เราก็จัดไปครับ อู้เนื้อกั้งดีมากคือไม่ใหญ่แต่สดมากทุกคนมันเป็นไซส์แบบกำลังกินแล้วหวานมากมาเรามากินปู king crab บ้างทุกคนหยิบมาดิ โอ้ย เป็นไงกล้ามปูนะเราคนไทยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
ดึงหลุดเลยอะเอาใหม่
ดึงหลุดเลยอะบุ๊บเลยอะ ขาปูหวานมากฉ่ำมากคือผมอะชอบกินปูแบบ king crab ที่มันเป็น on ice เพราะว่ารู้สึกว่ามันยังฉ่ำอยู่มันแบบมันแบบน้ำแบบระเบิดแบบจุ้ยเลยจุ้ยจุ้ยเลย โถมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด มันไม่ได้หรอกรสชาติปูมันจะได้แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วอย่างเงี้ย หวานเจี๊ยบมาสปาเกตตี้บ้างเราสั่งไว้ตั้งแต่เรายังไม่ได้ถ่ายอะไรตอนนี้คืออืดหมดแล้วทุกคนสปาเกตตี้ซอส lobster ครับผมอันนี้ผมสั่งเป็นเส้นแบนนะก็จะมีกุ้งมีหมึกเป็นซีฟู้ด อืม หอมหอมนวลนัวมีกลิ่นแบบกุ้ง lobster นิดๆอืมอุ้ยซอสนี้กลมกล่อมนี่ดีกว่าสำหรับเราต้องแบบจี๊ดจ๊าดเผ็ดแบบเผ็ดพริกแห้งนี่อืม น่ากินอยู่ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่าสีดำ
กลมกลืนกับซี่
อืมคือเราเป็นคนไทยไงชอบกินรสจัดเราก็เอาสปาเกตตี้มาผัดพริกแห้งเนี่ยโคตรดีกินกับเบคอนผมชอบมากมากันที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวบ้างทุกคนโอ้โห มันน่าจะสุกไปหน่อยแล้วนะ อุ้ยเนื้อดีมากและนุ่มมากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปละลายหายไปเลยทุกคน อือหือทุกคนน้ำซุปดีมากนี่ผมไม่ได้อวยนะเว้ยอันนี้คือดีจริงๆอร่อยแบบอร่อยเลยดูเนื้อตุ๋น อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่อร่อยมากตั้งแต่กินมาผมให้อันนี้ เอ็ม วี พี เลย อร่อยมากมาอาหารปรุงสุกดูบ้างนี่ผมตักไข่เบเนดิกมามันเป็นเหมือนแบบไข่น้ำอ่ะกินกับขนมปังแล้วเวลากิน เราก็ต้องผ่าออกมา โอ้ โหวันนี้คือแบบนี่คือแบบ perfect เลยไข่แดงเยิ้มๆนะ อือหือโคตรดีขนมปังหอมไข่ดีเค็มกำลังกลมกล่อม อืม เราลองนี่บ้างแซลมอนเวลลิงตันไม่มีแป้งนะมีแต่แซลมอนนะ <laughs> แซลมอนกับชีสนะเนี้ย อืม หอมของข้างๆกัน ซี่โครงบาร์บีคิว แอบตักชิ้นแบบกระดูกอ่อนมาไง อืมบาร์บีคิวหอมมากนี่ดีกว่าเป็นแบบโซนบาร์บีคิวที่เราให้เขาย่างก็จะมีหมึกมีหมึกมีกุ้งนะนี่หมึกย่างหมึกย่าง ไปก่อนเลยครับ อืมหมึกดีสดครับผมและกุ้งเผา จากเป็นตัวสู่นี่เลยเด้งๆแล้วดูแล้วดูดูดู ดูความสุขดูความสุข กำลังสวยงามนี่เอกลักษณ์กุ้งเผามันก็จะมีความดำๆนิดนึงนะความไม่ไหม้หอมๆทานอ่ะ ไปสายกุ้งเผา โอ้โหเอามาอีกสิบตัวดีมากกุ้งเผาดีมากไม่ต้องไปไกลมากเลยพระรามเก้าเนี่ยจบจบอันนี้เป็นซุป lobster ที่เราตักมาตั้งแต่แรกนะอืมข้นๆเลยนะข้นๆอืมมันจะออก light ๆหอมๆเค็มๆ feel เดียวกันกับตัวสปาเกตตี้เลยเอาขนมปังจิ้ม อืม อืมเข้ากันโคตรดีอ่ะ
เริ่มที่อันไหนดี
เออก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ อืม โอ้โหอุ๊ยเนื้อดีมาก อื้อหือก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก อืม <chuckles> ชามเล็กไป อืม โอ้โหข้าวซอยเนื้อแค่กัดเนื้อเข้าไปอ่ะอร่อยกว่าไปกินเชียงใหม่เชียงรายอีก
เฮ้ย
โหงงเลยอ่ะ อื้อหือ อร่อย
และนี่แหละครับผมกับ Sunday Brunch โรงแรม Grand Fortune ผมรู้สึกว่าอาหารที่นี่เขาแบบสดอร่อยอย่างอาหารทะเลอย่างเงี้ยไม่ต้องไปไกลเลยทุกคนมันสดแล้วมันได้กินแบบของดีๆจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคุ้มเขามีโปรโมชั่นมา สี่ จ่าย สาม แต่ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ผมมีนี่ voucher มาแจกครับผมสำหรับ สอง รางวัล สี่ คนให้กับคนที่สนใจอยากมากินแต่ขออนุญาตอยู่กรุงเทพนะเผื่อจะได้มากินได้นะผมใครที่สนใจนะให้คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube อยากมากิน Brunch Sunday ที่นี่กับใครเพราะอะไรใครถูกใจผมผมแจกไปเลยสองรางวัลรางวัลละสองคนเออบอกเลยทุกคนไม่ผิดหวังมาที่นี่บอกเลยอร่อยอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปถ้าใครไม่ได้ voucher ไม่ต้องเสียใจนะถ้าใครสนใจก็ลองมาสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันทุกคนยังมีอีกเยอะที่ผมไม่ได้ตักลองมากินกันเองดูแล้วกัน <laughs> ไป